สวัสดีครับ คลิปนี้บังก็จะเริ่มสรุป เรื่องรองเท้าแล้วนะเพราะต่อไปนี่บังจะอัดเรื่อง งานศิลปะหนักๆขึ้นไปแล้ว เพราะว่า รองเท้าการซ่อมรองเท้ารู้สึกว่ามันลงไปเยอะมากแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะไล่งานศิลปะ อย่างขึ้นการทำโม การหล่อโมตัวนี้ หล่อโมหน้ากากหล่อโมตัว หล่อโมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโมอะไรก็ได้ เป็น วัสดุที่เป็นสัดส่วนได้หมดเลย จะเป็นโมรถโมบล็อกโมกระเป๋า โมอะไรได้หมดเทคนิคการขึ้นโมก็คือจะขึ้นการปั้นดินน้ำมันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเทโมลงไปแล้วก็สเกลหลายๆอย่างคือจะหนักไปเรื่องงานศิลปะให้หนักขึ้นถ้าใครติดตามบังก็ไม่ผิดหวัง รองเท้า การซ่อมรองเท้านี่ก็เป็นปูพื้นฐานนะครับทุกคน แต่จะไปขึ้นศิลปะอย่างชั้นครูหรือชั้นสูงขึ้นระดับงานศิลปะ จริงๆอย่างเช่นงานปั้น งานการลงสี2มิติ3มิติ4มิติ อะไรก็ว่ากันไปการงานศิลปะมันก็หลายแขนงนะแต่ของบังจะเริ่มอัดขึ้นเพราะว่ารองเท้านี่ มันก็งานซ่อมพื้นๆมันก็โอเคแล้วก็เห็นทำกันเยอะแล้วนี่ underground ให้จบ ที่เราตามคลิปกันมางานพีก็คือ underground มันไม่มีคิ้วใช่ป่ะ เห็นไหม underground ต้นฉบับมันต้องไม่มีคิ้วตอนนี้เราวางเราติดหมดแล้วและการวางหัววางอะไรมันกระบังก็ดูตามคลิป EP ไปนะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มขึ้นกระเป๋า เพราะงานกระเป๋านี่ยังน้อย งานกระเป๋านี่ยังน้อย เทคนิคการขึ้นกระเป๋าหนังหลายๆแบบหลายๆทรงก็ยังน้อยเดี๋ยวจะเริ่มอัดคลิปพวกนี้เข้าไปแต่เรื่องรองเท้าก็ยังถามยังไงไลน์กันได้เรื่อยๆ แล้วก็งานปั้น การตั้มโมทำยางพารา ขึ้นแบบตัวใหญ่ๆ หล่อพงหล่อพระ องค์ใหญ่ๆได้หมด ได้หมดในช่องแบรนด์บังบอกแล้วว่าเป็นช่องที่ศิลปะล้วนๆการลงสีการผสมสีการอะไรหลายๆอย่างนะ นั่นคือถ้าคือว่าง แล้วรองเท้าก็จะรับเฉพาะ เคสที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ค่อยส่งมาให้บังถ้ายังหาคนอื่นทำได้หาช่างทำได้ไม่ต้องส่งมานะเพราะงานบังก็โอ้ยไม่ไหวแล้วเต็มนะเอาที่ชาวบ้านทำไม่ได้ก็ส่งมาให้บังนะ อะไรที่เขาทำไม่ได้หาช่างไม่ได้ ส่งมาให้บัง บังจัดการให้นะก็ underground จบเลยนะ ที่เขาทำมาจากกรุงเทพ underground ติดคิ้ว underground จริงมันไม่มีคิ้ว ทรงมันไม่มีคิ้วอยู่แล้วนะ มันจะตายของมันเดี๋ยวลงสีจบและเรื่อง underground หัวโยกหัวคลอนก็ทำอยู่ในคลิปพวก งานช่างทั่วๆไปก็ คงจะโอเคกันเนาะ นะเพราะว่าเผื่อคนอื่นก็อยากจะเรียนอย่างอื่นอีกนะอยากเรียนตัดกระเป๋า ขึ้นกระเป๋าทรงยาว ก็คือเครื่องหนังเนี่ยช่างหนังมันเยอะนะแต่การสไตล์การที่เขาจะบอกสูตรจริงๆอ่ะ มันน้อย นะแต่บางจะบอกให้หมด ทำ กระเป๋าแบบไหนแบบไหนนะเพราะว่า รองเท้านี่เรื่องซ่อมเรื่องจะลงจะเพลาลงเพราะว่าทำไว้เป็นเกือบ500คลิปแล้ว ทีนี้ก็มาเรื่องการตัดรองเท้าแล้วเรื่องการออกแบบเป็นแบบระดับโปรขึ้นมาหน่อยแล้ว ระดับโปรขึ้นมานะติดตามไปแล้วก็กระเป๋าเข็มขัด มันดางเครื่องหนัง การ ลงสี การลงสีก็ต้องเป็นคอร์สๆไปลงสีทำสีมิติการตอกลายหนังเป็นมิติ เหมือนคลิปบางเคยทำไว้การวิธีการตอกลายหนังเขาก็ตอกกันเยอะเขาก็ตอกกันเยอะแต่บางจะบอกเทคนิค คือไม่ต้องมาโชว์ความสวยงามอะไรหรอกแต่บอกเทคนิคว่าจะแข็งมีด ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช้วัสดุอะไรเนี่ยของบางจะบอกอย่างนั้น นะแล้วก็การเนี่ย โมหน้ากากนี่ก็อย่างเช่นงานเปเปอร์มาเช่ถ้าคนเรียนระดับสูงๆขึ้นไปก็จะรู้จักงานเปเปอร์มาเช่ก็ได้เราจะทำเป็นเปเปอร์มาเช่ก็ได้หรือจะทำเป็นหนังก็ได้หรือจะทำเป็นหล่อแบบเป็นโมพลาสติกก็ได้งานพวกนี้ก็คือเป็นงานที่ฮาโลวีนที่เป็นงานที่เราสามารถแต่ข้อหลักมันคือสเกลในการปั้น สเกลในการปั้น ขึ้นมาก่อนจากดินน้ำมันขึ้นมาค่อยมาลง บล็อกยางพาราหรืออะไรก็แล้วแต่ปูนปืนก็แล้วแต่มีเทคนิคอีกมีเทคนิคนะ มีเทคนิคอีกหลายๆอย่างคือจะบอกสูตรให้ ถ้ายังไม่ตายจากโลกนี้ไปนะ ก็จะบอกให้หมดถ่ายทอดให้หมดแล้วก็กำลังจะเขียนหนังสือไว้เป็นตำรับของบังนะเป็นตำรับของบัง ช่างบ้านๆความรู้ไม่แน่น มหาลัยไม่ดังแต่ประสบการณ์และการดัดแปลงอะแดป เยอะอยู่พอหากินได้ถ้าคนติดตามบังไม่ผิดหวังนะ ถ้าจะเอาวิชาความรู้ นะ ไม่ผิดหวังเพราะการที่เราออกมาเผยแพร่มากเกินไปบางทีเราก็เจอพวกลองของเยอะเหมือนกันนะ ทุกอาชีพงานศิลปะ วิธีทางวิธีใครวิธีของมันงานศิลปะทุกคนเก่งหมดทุกคนอยู่แล้วทุกคนมีความชัดเจนทุกคนต้องการเป็นที่หนึ่ง เข้าใจมนุษย์แต่การที่จะบอกมาเผย มาให้ มันก็คงมีน้อยนะเพราะว่า มันออกมาว่ามันเจตนารมณ์เพื่ออะไรแต่เจตนารมณ์ของผมเพื่อ ตายทั้งทีเกิดมาทั้งทีถ้าจะตายก็ทิ้งอะไรไว้มั่ง นะทิ้งอะไรไว้มั่งให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขียนหนังสือเขียนตำรา ทำ YouTube เพื่อให้กับ ที่มันมีประโยชน์กับคนนะความคิดของผมนะโอเคนะติดตามไปเรื่อยๆคนไหนไม่อยากติดตามก็ไม่ต้องติดตามเพราะว่าไม่ได้สนใจที่อยากให้ติดตามอยู่แล้วเอาเฉพาะคนที่ต้องการนะที่มีประโยชน์กับเขาถ้าไม่มีประโยชน์เขา อย่ามาติดตาม ทุกคนเก่งกันอยู่แล้ว ทุกคนต้องการเป็นที่หนึ่งแต่ผมไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งไม่ต้องการเป็นที่เท่าไหร่ผมต้องการแค่ตำนานที่ทิ้งไว้แค่นั้นเองนะโอเคนะครับอันเดอร์กราวจบ